สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักศิลาโหรา Channel รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 17 เมษายน 2563 เราจะมาดูดาวเด่นกันในช่วงเวลาของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 จะเป็นหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกา 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นช่วงแรกมีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน หมายเลขแรก หมายเลข 6 หมายเลข 3 หมายเลข 1 หมายเลข 5 หมายเลข 4 และหมายเลข 8 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้จับไปหมุน จับคู่กันได้ตามที่ท่านเห็นสมควรหรือนำไปผสมกับเลขที่ท่านมีอยู่แล้ว ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่จะมีคู่แรก 61 63 และ 46 เป็น 3 คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและหุ้นเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาจะมีด้วยกัน 6 หมายเลขเช่นกัน หมายเลขแรก หมายเลข 5 หมายเลข 8 หมายเลข 1 หมายเลข 0 หมายเลข 6 และหมายเลข 2 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ได้โดยที่ท่านนำไปจับคู่กับเลขของท่านหรือจะนำทั้งหมดนี้มาจับคู่กันผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 85 80 และ 18 เป็น 3 คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาของหุ้นยุโรปหุ้น เยอะอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา มีด้วยกัน 5 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 0 หมายเลข 6 และหมายเลข 1 ทั้ง 5 ตัวเลขนี้จะใช้ในช่วงเวลาของ หุ้นดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำไปจับผสมคู่ของท่านได้ตามเห็นที่เห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 2 คู่ คู่แรก 04 และ 14 เป็น 2 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาของ ดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ครบแล้วนะครับ 3 ช่วงเวลา และขอแสดงความห่วงใยต่อท่านผู้ชมทุกท่านในสภาวะที่มีเชื้อไวรัสโควิด -19 ขอให้ท่านทั้งหลาย จงดูแลร่างกายให้แข็งแรงและสะอาดอยู่เสมอ จากความห่วงใยของทางสถาบันตักศิลาโหรา สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่ได้เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง แล้วยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรี เพื่อให้ท่านนำไปใช้ในการหาเลขประจำวัน และรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่ติดตามที่ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ